การทำบุญให้ทานนั้นโดยหลัก โดยเจตนาก็คือต้องการที่จะปลดเปลื้องความโลภความตระหนี่ความหวง ความยึดติด ใน สิ่งต่างๆที่ มีมากเกินความจำเป็นนะเพราะมันไม่เกิดประโยชน์อะไรนั่นเอง ถ้าเราเอาส่วนที่ส่วนเกินนี้ไปทำบุญทำกุศล นี่แหละเราจะได้ประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตคือในภพชาติต่อไป ในปัจจุบันเราก็จะมีความสบายใจ มีความอิ่มเอิบใจ มีความ อิ่มมีความพอแล้วก็จะทำให้ ภพหน้าชาติหน้าที่เราไปเกิดใหม่ จะเป็นภพชาติที่ดีกว่าเก่า เราจะมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามกว่าเก่า มีทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองมากกว่าเก่าเนี่ย นี่เป็นอานิสงส์ที่จะได้รับจากการทำบุญให้ทาน ด้วยการไม่โลภ ไม่ได้การทำบุญให้ทานจึงไม่ได้หมายความว่าให้ไปทำงานหาเงินหาทองมามากๆแล้วก็เอามาทำบุญอย่างนี้ไม่ใช่เป็น ไม่ใช่เป็นวิธีการทำบุญที่ถูกต้อง การทำบุญที่ถูกต้องก็คือการปลดเปลื้อง สิ่งที่เรามีอยู่เกินความจำเป็น ให้มันออกไปจากตัวเรา แล้วเพื่อจะได้คลายความยึดติดนั่นเอง ดังนั้นเวลาเราทำบุญให้ทานเราก็ทำตามฐานะของเรา เราไม่ต้องไปกังวลว่าคนอื่นเขาทำมากน้อยเพียงไรอย่างไร ไม่จำเป็นแต่ละคนนั้นมีฐานะไม่เหมือนกัน ดังนั้นเงินทองจึงไม่ใช่เป็นเหตุปัจจัยที่สำคัญต่อการ ให้ความสุขกับจิตใจ เงินทองมีเพียงไว้ดูแล รักษาร่างกายให้อยู่ไปเพื่อไม่ได้เมื่อเพื่อจะได้ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย ไม่ลำบากลำบนเท่านั้นเอง